นทบุรี ขอความกรุณาย้ายรถในเวลานี้ตวยนะครับ กน 5274 นนทบุรี ขอความกรุณาช่วยย้ายรถในเวลานี้ตวยครับ ขออนุโมทนาบุญสำหรับแม่อำพร สืบวงศ์ จากบ้านกองติ๊บ ได้กิ๋นได้ตานไว้กับตนกับตั๋วไว้ปายหน้า 20 บาท แม่คำดี อินทา กิ๋นตานไว้กับตนกับตั๋วไว้ปายหน้า 100 บาท แม่บัวลอย สมนา กิ๋นตานไว้กับตนกับตั๋วไว้ปายหน้า 100 บาท แม่หลวงเพ็ญ สมนา กิ๋นตานไว้กับตนกับตั๋วไว้ปายหน้า 100 บาท แม่ซ้อยนะครับ ใจวงศ์ กิ๋นตานแหม 20 บาท ถัดนั้นมาหมายมีแม่พอง อินทวงศ์ กิ๋นตานไว้กับตนกับตั๋วไว้ปายหน้า 100 บาท แม่จันทา อรัญยิ่ง ได้กิ๋นได้ตานไว้กับตนกับตั๋วไว้ปายหน้าแหม 20 บาท ก็ต้องขอประกาศอนุโมทนาในก๋องบุญก๋องกุศลผลบุญตานกับท่านทั้งหลายกั๋นตวยตี้ได้กิ๋นได้ตาน ได้ฮ้ายได้ฮอม ได้บริจาคฝากไว้เป๋นตาน